วันนี้มาพบกับกล้องไร้สาย HIVIEW HW-33ROBOT40W-D กล้อง 2 เลนส์ในตัวเดียวซื้อ 1 เหมือนได้ 2 หมุนรอบตัวได้ 345 องศา ก้มเงยได้ 60 องศา เลนส์ตัวแรก 2 ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่ 2 2 ล้านพิกเซล ภาพสีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้ง 2 เลนส์ มีเสียงไซเรนแจ้งเตือนทันทีเมื่อเจอคน เลนส์ตัวแรกหมุนตามคนได้ เลนส์ตัวที่ 2 มุมมองคงที่ ดูในแอปได้ 2 จอในเวลาเดียวกัน วิธีการติดตั้งและใช้งานกล้อง โหลดแอป HIVIEW Wi-Fi จาก App Store หรือ Play Store กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่ม กล้อง
A device to be added has been found.
เมื่อชื่อกล้องโผล่ขึ้นมาให้กด
Please click the Add button.
Add ตรวจเช็ครหัส Wi-Fi ถูกต้องใช้ได้กับทั้ง 2.4G และ 5G
Please confirm the Wi-Fi account password again.
เมื่อตรวจเช็คว่ารหัส Wi-Fi ถูกต้องดีแล้วให้กดที่ปุ่ม Confirm หลังจากนั้นให้รอจนกว่ากล้องจะเสร็จขั้นตอนการติดตั้ง เมื่อเสร็จขั้นตอนการติดตั้งกล้องของเราก็จะพร้อมใช้งานในทันทีครับ เป็นยังไงบ้างครับ รับชมวิดีโอของเราจบแล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจกล้องวงจรปิดตัวนี้ของเรานะครับผม สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็น Line ID ของเรา และอีกหนึ่งช่องทางเพจ Facebook ของเรานะครับผมสำหรับลูกค้าที่ดูจนจบแล้ววันนี้ทางเราขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ลูกค้าสนใจกล้องวงจรปิดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ทั้งไร้สายและมีสาย สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ SCK CCTV ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ